สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะครับ
จากระเบียบ ใส่โคนมันจนเกินไปนะคะ
ใส่อะไรนะ
ใส่โคนมันเกินไปมันจะหายใจไม่ออก
อ๋อเมื่อเมื่อถอนหญ้าเสร็จแล้วใช่ไหม
จ้า
ให้ไว้ห่างจากโคนต้นไม้
จ้า
ถูก
อืม
ต้องทำห่างโคนแบบนี้ไม่ใช่ว่า เอาไปจ้ออยู่โคนมันเลยมันก็ตายเลยครับต้นไม้
อ๋อ ถ้าไปจ่อมันก็
หายใจไม่ออกเลย
หายใจไม่ออกนะฮะ เหมือนเรานี่แหละง่ายๆเนาะ FC
ต้องห่างไว้อย่างนี้ อันนี้เราใส่ปุ๋ย
ค่ะ
อืม
อืมอืมช่างก็มาทำให้ดูนะคะ
โอ้ยก็ได้
ครับ
จ้า
บอกมาสามสี่ปีแล้ว
มะเขือนี่เราตัดให้มันขึ้นใหม่ได้ไหม
แต่ลืม
ได้ทำเสาเขาเรียกทำหนุ่มทำสาวให้มัน
เออตัดให้มันขึ้นใหม่เพราะว่ามันเป็นโรคแล้ว
อืม
เขาทำนี่เลย
เมื่อเช้าเห็นเก็บพริกได้เป็นกำๆเลยนี่
จ้า เก็บพริกตรงนี้แหละ
โอ้โหนี่ขนาดเก็บไปแล้วยังเหลือเต็มต้นเลย
แล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ
จ่อขนาดนี้นี่
นี่เห็นไหม FC นี่นะ
นะ
ต้อง
นี่นี่มาดูนี่
เว้นระยะห่างแบบนี้นะครับ
โคตร
อ๋อ นี่นี่นะฮะ อันนี้คือวางไว้ทับโคนเลย
โอ้
เอาเอาขี้ออก
อืม เห็นไหม ไอ้หน่อใหม่ก็งอกไม่ได้
อ๋อ เออ มันเน่าแล้วเนาะ
หน่อกล้วยใหม่เน่าแล้วนะครับ
เพราะว่ามันแน่น
ไม่มีทางขึ้นมา
เออใส่นี่เกินไปเนาะ
อืม
อ๋อ นี่มันทับหน่อมันเลยเนาะนี่ป้าถูมันขึ้นไม่ได้เลย
แมน มันไม่มีทางหายใจงอกขึ้นมาใหม่ไม่ได้
อืม
เจ้าก็เนาะ
เกษตรเดาค่ะ
ติดเดาใช่ไหม
ค่ะ
เกษตรดาว
เกษตรไม่ได้เรียนค่ะ เกษตรเดาค่ะ
ปกติอย่างนี้นี่ห่าง
นี่นะฮะ
โอ้ทุเรียน
ๆนี่เบี้ยบะ
ทำให้
สวย
ฮุงเลย
ถูกนะฮะ
บะฮุงผู้บะฮุงเนี่ยอัน
ค่ะ
นี่เอาออกเลยในต้นนี้นะ
พี่โบมากินก๋วยเตี๋ยวหรือยัง
ทำไมคะ
ดูต้น
อ๋อ ลุงไม่ได้เอามาหวานเหรอ
อืมมันมากับนั่นไงตอนเขาเอาใบมันมา
อ๋อ
ใบผสมโคน
ตอนนี้ต้น
ให้เราส่งไว้
ทุเรียนโตแล้วนะฮะแข็งแรงนะครับ
ก็ นี้เลยนะ
เกิดอะไรขึ้น อ้าว มีอะไร มีอะไร
อ่าสวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใส
ครับเอ่อสินค้าจากคุณวาลีโนเซนเอาเออร์นะครับ
อ๋อ
มอบให้กับ YouTube เรานะครับ
โอ้
ครับผม
โห
ก็ม
ของคุณวารี
ีทั้งหมดทั้งกกอกทั้งที่นี่ทั้งหมด 15 ชุดด้วยกัน
โนเซนนาเออนะคะ
สิบห้าชุด
นะครับ เอา
สิบ
นะฮะ
ที่นี่
ห้าชุด
สิบห้าชุด
จากพี่วารีนะครับ
ที่นี่ท่านแรกเลยนะครับเนาะ
ค่ะโอ้ทำได้ทำได้
ป้าคำใสพ่อฟื้น
โอ้โ
โอ้
โอ
ห
ใช่ไหม
มารับ
้
ใช่ไหม
มารับ
อ่านะครับ แบ่งกันกินเขาบอกนะ
โอ้
กินแบ่ง
อ่าคุณ
โห
กันกินอย่าแย่งกันกินนะครับ
พ่อ โอ้แม่จะกินคนเดียวเลย
เอาให้ให้ให้พรเขาก่อนมาถึงก่อนคนแรก
อืม มาถึงก่อน
อ๋อ
เอาให้พรน้อยนน
คนแรกให้พรเลย
โอ้ทีหลังทีหลังแจกก่อนเพราะ
กล้องอยู่เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยาวเหรอเบ๊
ว่าเขาจะนอนหลับ
โอ้ไปอยู่ทางเดียวกันที่ไปอยู่ทำไมคนเดียวทางนี้ล่ะเนี่ยกล้องอ่ะกล้องอ่ะกล้องไปอยู่ทางโน้น
จะนอนหลับเลยบอก
ไม่ใช่อยากอยากให้เขารับก่อน
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขยับกล้องให้
อื
เออ
นั่งรอนั่ง
ม
เอารับก่อน
รอ
อืม
ก็สาธุสาธุนะคะขอให้ท่านปู่จงให้
สาธุเลย
อ่าพรลูกสาววาลีโลเซนเหนาเออร์ออสเตรียเวียนานะคะ
อืม
ก็มีเขาเรียกว่าอะไรนี่
ทีทีมิกออย
จ้า ก็เอามาให้
จ้ะ เรียกว่าจะพูดตาม
ทุกๆคนยูทูบเบอร์นะคะ
ทำไมไม่พูดตามพูดทีทีมิกออยลอง
TP
ไม่ไม่ใช่
ทีที
ทีที
TT
มิกออย
Big Oil
น้ำมันสกัดเย็นห้าชนิด
น้ำมันสกัดเย็นห้าชนิดนะคะ
กินไปเป็นโหลแล้วยังจำชื่อไม่ได้อีก
ก็กินจนสวยแล้วก็จำไม่ได้
โอ้โหกินจะสวย
เพราะว่ามันพูดยากก็เลยไม่อยากพูดนะคะ ก็ขอให้ลูกจงมีความสุขความเจริญนะคะ ขอให้บุญหนุนนำไปไหนมาไหนก็ ขอให้ปลอดภัยไร้กังวลให้เงินข้าวเหมือนหาฝนสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนก็พอแล้วสาธุสาธ
สาธุ
นะคะ
ุค่
ครับสา
สาธ
ะ
กลัว
ธุครับ
ุ
คนคนไม่ได้รับ
ท่านต่อไปนะครับป้าดา
วิปลาร้ามา
โอ้ป้า
เด็กหญิง
แล้ว
ดามาแล้วนะ
ดาด้า
ป้าดากินกับใคร
ครับ กินคนเดียวครับป้าดากินเอ่อ
กราบขอบพระคุณ
เปิ
อ่าขอบคุณ
นะค
ด
คุณวาลีเลยครับผ่านกล้องเลย
ะ
ขอบคุณนะคะ คุณวารีลูเซนเนาเออร์นะคะ ได้รับแล้วเด้อนะคะโอ้โห อันนี้ต้องแบ่งยายแล้วล่ะ เพราะว่ามันเยอะ
เลยอย่า
พอเราได้ของดีๆก็จะนึกถึงคุณแม่นะคะ เพราะว่าคุณแม่ท่านมีอายุเยอะแล้วเนาะแปดสิบ
ครับ ครับอวยพรเลยครับอ่า
ท่านจะได้อ่ะขอให้คุณวารีจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัย
หนึ่งสอง น่าจะให้สองปุก
ทำธุรกิจใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเฮงๆ
มันถึงจะพอกัน
นะ
อยู่ดีมีสุขนะคะ
เอาแม่คำใส่กินเยอะเด้อเพราะว่าปวด
สาธุสาธุค่ะ
โอ้
ขาปวดแข้ง
โอ้โ
อื
กิน
กินแล้วมันหาย
ห โอ
กินแล้วดี้ค่ะ
ม
กินแล้วอันนี้
เอ่อ
เออ ตาสว่างขึ้น
ดีมากเลย
บอกอะไรป้าไทยบ้านครับ
นะ
ป้าท้ายบ้าน
เออ เขาบอกว่าอยากให้พ่อสวกินกัน
ป้า
ค่ะ
แต่ว่ามันมีอยู่อันหนึ่งที่
ขอบคุณคุณพี่วาลีนะคะที่อ่ามอบ
ไม่รู้ว่าเป็นสวหรือยัง
อ้าว
สิ่งดีๆให้กับสวที่นานะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ
ถ้าใครไม่สวก็ไม่ต้องกินนะเดี๋ยวจะเป็นสว
แข่งปานฟ้ากาปานตะวัน
อ่าถ้าใครไม่สวก็
น้องแอน
น้องแอน
ให้กระปุกเดียวพอ เอามาให้แม่คำใสนี่
ขอบ ขอบคุณพี่สาวพี่วารีนะคะ ขอให้พี่สาวสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ที่มอบสิ่งดีๆ ให้กับสวที่ลานวังปู่ ขอบคุณมากๆค่ะ
YouTube ทุกคนนั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้
ใครอีก
เดี๋ยวดูก่อนชื่อใครเนาะสวเนี่ย
ชื่อใครเนาะ
น้องปุ๊
อ้าว
สว
ขอบคุณค่ะ
เด็กกว่าเพื่อนเลยนะเนี่ย
ก็ขอบคุณคุณวารีมากๆนะคะ ที่มอบให้นะคะ น้องปุ๊กก็ได้รับแล้วนะคะ ก็รวมอยู่ในกลุ่มสวด้วยนะคะหนึ่งคน
น้องใหม่
ดีใจไหม
ขอบคุณค่ะ
ดีใจเนาะ
สมาชิกใหม่
ได้เป็นสวโชคดีแล้วที่ได้เป็นสว
อันอันนี้
เสือน้องเสือพาไปนะครับอ่า
อ่าน้องเสือ น้องเสือพาไป
เสือก็กินให้ตาสว่างสวัย
อ่าอ่าอ่าวิ่งไปไหน
สว
โอ้โหโอ้โห
อ้า วโชคดี
โอ้โห
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่วารีครับผมก็
ครับ
ดีพี่พี่
ขอให้ นะสิ่งดีๆที่มอบให้กับพวกเราทุกคนนะฮะ
ใช่ค่ะ ลงไปได้แค่เนี้ยแค่นิดเดียวเพราะว่า
สะท้อนนะย้อนกลับไปหาพี่วารีนะหลายเท่าพันทวีครับขอบคุณครับ
เอ่อมันถ่ายสาธุค่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้ฝากให้ย่าอาชิ
อ้าวฝากให้ย่า
ย่า
ย่าไปสิเหลือ
ย่าอยู่ไหน
ย่า
ย่าไปสิเลยแล้ว
ย่า
ย่าอยู่ไหนเนาะ
เอารับแทนเลย
เดี๋ยวตั้งไว้ก่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งตัวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมารับแทนนะครับ
วาลีนะคะ ที่มอบสิ่งดีๆ ให้กับย่าทุกๆคนด้วยนะคะ
รับแทนย่าชินะครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยังมีอีกใครเนาะใครเนาะ
รับแทนอีกได้ไหมชิดไม่อยู่ ใครจะรับแทนชิดหน่อย
ชิดอ่ะเสือเลย
ปุ๊ปุ๊ปุ๊
อ่าอ่ะปุ๊ปุ๊ปุ๊อ่ะ
อืม
ปูปูปู
ขอบคุณแทนชิดด้วย ให้ไม่ได้ให้ชิดนะ
ฮะ
ให้ตาทนกับ
ให้
ตาสนใจย้อย
ยายย้อย
อ๋อ
เออยายย้อยยายย้อย
ก็นะคะ ขอบคุณคุณวารีอีกครั้งนะคะ น้องปุ๊กก็เป็นตัวแทนของพิชิตนะคะ จะให้ตาทนกับยายย้อยนะคะ ได้รับแล้วนะคะ
ได้รับแล้ว
ก็ขอให้คุณวารีร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกว่าจะรอลิงกับเบาเรือุเริ่มมาแล้วนะฮะจะติดแล้ว
สาธ สาธุ
พอติดติดติด
ติดแล้วนะ
เออ
อยู่กับคนสุรินทร์เยอะกันเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
อยู่กับเสือ้ทั้งวัน
ใครเนาะนะขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ
ยที่แพ็คนี้โอ้โห
ก็ดู
ตัวนี้จะไปสายตาดีครับลุง
อ๋ออ๋อ
สายตาด
อ๋อ
เออี
อ๋อ อันนั้นมันเป็นเซซามิใช่ไหม
อันอ่าอันนั้นเป็นเซซามีน อันนี้ก็มีเซซามีนด้วยแต่ว่ามันเป็นส่วนน้อย
อ่า อ่า ครับผมนะครับ
ครับ
ให้ผู้พองย่าพานะฮะ
ปู่ของย่าพารับแล้วนะคะ
ไม่ไม่ได้เขียนครับ
เธออ่านเอฟองมาอยู่บ้าน
ฮะ
อ่านอ่านภาษาอังกฤษเยอะของไม่อยู่บ้าน
เออเออเดี๋ยวจะมือออย
อืม
เดี๋ยวดูก่อนมันฝากไว้หมดแล้ว
เดียวใจเดียว อันนี้เขาอยากมีทุกจังห้วัด
เอาแล วเอาแล้วพี่น้อง
เขาอยากให้คนช่วยขายของ
คิดแทนเพื่อนอีกแล้วคิดแทนเพื่อนอีกแล้ว
เออ ก็เขาบอกบ่นอยู่ทุกวัน
บนอยู่ที่ไหน
อ๋อ
อะไรมาบอก
โอ้ย รู้ดีเหลือเกินนี่
ก็สาธุสาธุ
สาธุ สาธุจบแล้ว
มีสิ
จบนะครับ
จบแล้ว
จบแล้ว
อ่ะจบแล้วนะคะ
จบแล้วสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
บอกลุงพลโน่น
เอออยากมีทุกจังหวัด
ถ้า ถ้าถ้าถ้าบอกลุงช่างนะ
ว้า
เออ
เออ
ไม่ได้อยู่
ใส่ไม่ได้อยู่ป้าคำใสไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่ต้องอย่างนี้เลย
พ่อบอกพ่อฟื้นไม่ไม่ไม่
เออ
เขาหาเงินไม่เก่งหยุดเถอะ
ไม่เกี่ยวรู้ได้ไง
รู้ได้ไง
อืม
รู้ได้ไง
พ่อเก่งเลยนะ
เมื่อกี้
เอาแล้วพี่น้อง
เมื่อกี้พ่อฟื้นฟักแบงค์พันมาออกมาให้ก็ดูแปดเก้าใบนู่นน่ะ
โอ้
นั่น
เสร็จแน่เย็นนี้ เย็นนี้คอยคอยหนีก่อนเลย
แสดงว่าองค์ปู่ประทานให้แล้วมั้ง
อ่านะสำหรับนี้สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ติดตามให้นะคร
โอ้ เอาแล้วพี่น้อง
อ่าแล้วหา
จ
ับ
เรื่อง
บคลิปจบ
สวัสดีครับ
หาเรื่องให้
คลิป
หาหาเรื่องไอ้พวกอินดี้ทะเลาะกันแล้ว
แล้ว
ไม่